สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News จาตุรนต์ชี้ แก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ไม่ขัดรัฐธรรมนูญ แนะใช้รัฐสภาเป็นเวที ปิดช่องแกล้งคนเห็นต่าง นายจาตุรนต์ ฉายแสง อดีตรองนายกรัฐมนตรี ได้โพสต์แสดงความเห็นถึงการบังคับใช้กฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยระบุว่า เช้าวันนี้ผมในฐานะผู้ร่วมก่อตั้งกลุ่ม OctDem ได้ไปยื่นเป็นนายประกันให้กับผู้ต้องหาการเมืองที่ศาลอาญา รัชดาภิเษก การที่พวกเรามาในวันนี้ เพราะเราเป็นผู้ที่เคยถูกกระทำมาก่อน ในช่วงเหตุการณ์ หก ตุลา หนึ่งเก้า ซึ่งมีทั้งการใช้กำลังความรุนแรงเข้าปราบปราม เข่นฆ่า และใช้กฎหมายอย่างไม่เป็นธรรม ต่อนักศึกษาเมื่อ สี่สิบ กว่าปีก่อนจนก่อเกิดเป็นความขัดแย้ง และเป็นบาดแผลของสังคมไทย เราก็ไม่อยากเห็นเหตุการณ์ทำนองเดียวกันเกิดขึ้นอีก ซึ่งการเรียกร้องของนักศึกษาที่ขอให้ยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และมีพรรคการเมืองเสนอเรื่องนี้กันอยู่ ผมคิดว่าการเสนอแก้กฎหมายนี้ ไม่เป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญ และทางออกในเรื่องนี้ก็คือ ให้รัฐสภาพิจารณาไปตามกระบวนการของรัฐสภา ได้ข้อยุติอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น ถึงเวลาถ้าได้ข้อยุติแล้ว เป็นพรรคการเมืองหรือประชาชน ยังต้องการข้อเสนอต่อไปอีก ก็สามารถทำได้ตามกระบวนการรัฐธรรมนูญ แต่ไม่ควรไปตัดตอน หรือไปห้ามด้วยเหตุผลว่า ข้อเสนอหรือร่างแก้ไขกฎหมายเป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญ เพราะการพิจารณาว่าร่างกฎหมายนั้นขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ เขามีขั้นตอนอยู่แล้ว คือหลังรัฐสภาพิจารณาเสร็จ ก็จะต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่อยู่แล้ว แต่ไม่ใช่พิจารณาตั้งแต่ตอนต้นที่เข้าสภา ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ